เอ่อครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Argentinian Grill นะครับ ก็จะเป็นเตาย่างสไตล์อาร์เจนตินา ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Dual Thai นะฮะรุ่น เอ็น เอส หนึ่งสามสอง Dual นะครับ เอ่อตัวนี้ความกว้างของเครื่องก็จะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ เอ่อเซนแล้วก็ตัวช่องตรงนี้ที่สำหรับใส่ charcoal เนี่ยจะประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของความลึกเนี่ยตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยไม่รวมมือจับเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง เซนนะครับถึงตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณที่ใส่ charcoal ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบหก เซนนะครับ ตัวเครื่องทำจาก stainless steel นะฮะเกรด สามศูนย์สี่ นะฮะก็มีความแข็งแรงนะครับ ก็จะมี handle หมุนปรับได้นะครับ ขึ้นลง อันนี้หมุนลงฮะแล้วก็ ก็ค่อนข้าง smooth นะครับ เป็นระบบสลิง ครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวถาดนะฮะสองแบบก็คือเป็นตะแกรงนะฮะที่จะให้น้ำมันมันไหลมาลงบริเวณนี้นะครับ ก็จะสามารถถอดไปทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็เป็นถาดที่เป็นตะแกรงกลมนะฮะก็น้ำมันก็จะไหลลงตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับ แล้วก็มี ตัวถาดสำหรับ ให้ขี้เถ้าเก็บออกมานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอิฐทนไฟแล้วก็มีเป็นลักษณะของตัวเหล็กหล่อซึ่ง ขี้เถ้าเนี่ยก็จะถูกเก็บลงในส่วนของตรงกลางตรงนี้อีกที